สวัสดีครับ ผมกัมปนาทประชานันท์นะครับ สินค้าของ Original Network ก็คือซิมครับ ซึ่งซิมตัวนี้นะครับสามารถเล่นอินเทอร์เน็ต ในความเร็วสูงถึง 1,000 kbps ไม่จำกัดตลอดทั้งเดือนนะครับ และยังสามารถโทรฟรีได้ไม่อั้นทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ตลอดทั้งเดือนเช่นกันครับ การเริ่มทำธุรกิจนะครับ จะมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน 2 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจใหญ่ครับ คุณจะได้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน 1 เครื่องนะครับ พร้อมกับซิมไว้โทรและเล่นเน็ตไม่จำกัดเป็นเวลา 1 เดือนนะครับ ส่วนแพ็กเกจเล็กครับ คุณจะได้ซิมไว้โทรและเล่นเน็ตไม่จำกัดเป็นเวลา 1 เดือนครับ มาเข้าเรื่องแผนการตลาดกันเลยนะครับ ธุรกิจนี้ครับมีการจ่ายรายได้ให้ถึง 4 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือโบนัสค่าแนะนำครับ ถ้าสมมุติคุณแนะนำคนสมัครแพ็กเกจใหญ่ได้ คุณจะได้รับค่าแนะนำ 5,000 บาทต่อคนครับ และถ้าคุณแนะนำให้เขาสมัครแพ็กเกจเล็กได้ คุณจะมีรายได้ 500 บาทครับ ซึ่งคุณสามารถแนะนำได้ไม่จำกัดนะครับ และรายได้ข้อนี้จะคำนวณจ่ายทันทีครับ ถ้าคุณถามว่าถ้าแนะนำไม่ได้จะมีสิทธิ์รับรายได้ไหมนะครับ คำตอบคือมีนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ สมมุติว่า upline ของคุณหรือคนที่มาแนะนำคุณนะครับ แนะนำคนได้ 6 คน ก็จะต่อแขนเขาได้แค่ 2 แขนเท่านั้นครับ เพราะว่าเราใช้แผนการตลาดแบบ binary นะครับ คือ 1 แตก 2 ก็คือจะต่อแขนเขา แขนขวา แล้วก็แขนซ้ายนะครับ นอกนั้นจะส่งลงไปช่วยสมาชิกนะครับ จะเห็นว่าคุณเป็นแขนขวาและแขนซ้ายของเขานะครับ คุณจะมีสมาชิก โดยที่คุณไม่ได้แนะนำมาเองเลยครับ ถ้าถามว่าเขาแนะนำมาเพราะอะไร เขาจะได้รับค่าแนะนำครับ แต่คุณจะไม่ได้ค่าแนะนำนะครับ คุณจะไปมีรายได้ในช่องทางที่2ครับ ก็คือโบนัสจับคู่นะครับ รายได้ข้อนี้จะคำนวณจ่ายหลังเที่ยงคืนนะครับ สมมุตินี่เป็นคุณนะครับ จะมีการแบ่งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายครับ ถ้าเกิดมีสมาชิกมาต่อแขนขวาของคุณ และมาต่อแขนซ้ายของคุณ คนที่มาต่ออาจจะ เป็นคนที่ upline ส่งมาให้ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณแนะนำมาเองก็ได้นะครับ เมื่อเกิด ด้านขวาและด้านซ้ายลักษณะนี้ก็จะเกิดการจับคู่ครับ 1 คู่จะจ่ายอยู่ที่ 400 บาทนะครับ คุณก็จะได้รับเงิน 400 บาทครับ แล้วถ้า2คนนี้ขยายต่อไปอีก ซึ่งอาจจะเป็นคนที่มาจาก upline หรืออาจจะเป็นคนที่เขาแนะนำมาเองก็ได้นะครับ จะเห็นว่าเกิดด้านละ2คนใช่ไหมครับ ก็จะเกิดการจับคู่2คู่ครับ คุณก็จะมีรายได้เพิ่มมาอีก800บาทครับ และถ้าเกิดมีการขยายต่อไปอีกนะครับ ก็จะมีการจับคู่และคำนวณจ่ายให้คุณเรื่อยๆครับ ไม่จำกัดจำนวนชั้นนะครับ แล้วทีนี้ครับ การทำธุรกิจนี้ครับ มี2แพ็กเกจให้สมัครใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมีคนสมัครแพ็กเกจใหญ่เข้ามานะครับ2ด้าน ก็จะเกิดการจับคู่ครับ แต่คู่นี้มีมูลค่า 4,000 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดด้านขวา มีการสมัครแบบแพ็กเกจใหญ่เข้ามานะครับ แล้วด้านซ้ายมีการสมัครแบบแพ็กเกจเล็กเข้ามา ก็จะจับคู่จ่ายให้คุณก่อน 400 บาทครับ โดยที่แพ็กเกจเล็กนะครับ จะมีคะแนนอยู่ 4,000 PV แพ็กเกจใหญ่จะมีคะแนนอยู่ 40,000 PV เมื่อคำนวณจ่ายแล้ว ก็จะเหลือคะแนนอยู่ 36,000 PV ครับ ก็จะเก็บไว้คำนวณจ่ายต่อไปนะครับ รายได้ของแต่ละแพ็กเกจก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แพ็กเกจเล็กจะมีรายได้จากโบนัสจับคู่สูงสุด 4,000 บาทต่อวันครับ ส่วนแพ็กเกจใหญ่จะมีรายได้จากการจับคู่สูงสุด 40,000 บาทต่อวันครับ รายได้ช่องทางที่3นะครับ ก็คือโบนัสแมทชิ่ง รายได้ข้อนี้จะคำนวณจ่ายหลังเที่ยงคืนนะครับ สมมุตินะครับ สมาชิกแขนขวาของคุณ มีรายได้ 4,000 บาท คุณจะได้ด้วย 50% ครับ ก็คือ 2,000 บาท และถ้าสมาชิกแขนซ้ายของคุณ มีรายได้ 40,000 บาท คุณก็จะได้ด้วย 50% ครับ ก็คือ 20,000 บาท ซึ่งรายได้ที่คุณรับมานี้ไม่ได้หักมาจาก 4,000 และ 40,000 ของสมาชิกนะครับ บริษัทจะเตรียมเงินส่วนนี้ไว้จ่ายให้คุณต่างหากอยู่แล้วครับ ต่อไปเป็นรายได้ช่องทางที่ 4 นะครับ ก็คือโบนัส Unilevel ก็คือเป็นรายได้จากการที่สมาชิกของคุณนะครับชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตนะครับ โบนัสข้อนี้จะคำนวณจ่ายทุกสิ้นเดือนครับ แผนการจ่ายรายได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ รายได้ข้อนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 6 ตำแหน่งครับ ซึ่งเมื่อคุณสมัครเข้ามาจะแพ็กเกจใหญ่หรือแพ็กเกจเล็กนะครับ คุณก็จะได้อยู่ในตำแหน่ง member ครับ ซึ่งตำแหน่ง Member นะครับ สามารถรับรายได้จาก การชำระค่าบริการของสมาชิก อยู่ที่ 20 บาทต่อ 1 คนครับ ก็คือสมาชิกของคุณจะมีกี่พันคนกี่หมื่นคน คุณก็จะได้คนละ 20 บาทนะครับ แล้วทีนี้ครับคุณจะสามารถขึ้นตำแหน่งได้ยังไงนะครับ ก็คือครับ คุณมีรายได้จากโบนัส Unilevel เกิน 3,000 บาทเมื่อไหร่ คุณจะได้ขึ้นตำแหน่ง Sapphire ครับ การรับรายได้ของคุณก็จะเปลี่ยนไปนะครับ คุณจะมีรายได้สูงสุดอยู่ที่ คนละ 50 บาทครับ และตำแหน่งต่อไปนะครับ ก็คือเมื่อคุณมีรายได้จาก โบนัส Unilevel เกิน 5,000 บาทเมื่อไหร่ คุณจะได้ขึ้นตำแหน่ง Ruby ครับ ซึ่งตำแหน่ง Ruby สามารถรับรายได้สูงสุดอยู่ที่ 100 บาทต่อคนครับ การขึ้นตำแหน่งต่อไปนะครับ ก็คือคุณมีรายได้จากโบนัส Unilevel เกิน 10,000 บาทเมื่อไหร่ คุณจะได้ขึ้นตำแหน่ง Emerald ครับ ตำแหน่ง Emerald ก็สามารถ รับรายได้สูงสุด จากการชำระค่าบริการของสมาชิกอยู่ที่ 300 บาทครับ การขึ้นตำแหน่งต่อไปนะครับ ก็คือคุณมีรายได้จากโบนัส Unilevel เกิน 20,000 บาทเมื่อไหร่ คุณจะได้ขึ้นตำแหน่ง Diamond ครับ ซึ่งตำแหน่ง Diamond สามารถรับรายได้จากสมาชิกสูงสุดอยู่ที่ 500 บาทต่อ 1 คนครับ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายนะครับ คุณมีรายได้จากโบนัส Unilevel เกิน 30,000 บาทเมื่อไหร่ คุณจะได้ขึ้นตำแหน่ง Crown Diamond ครับ ซึ่งสามารถรับรายได้จากสมาชิก สูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทต่อ 1 คนครับ ต่อไปเป็นราคาแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจใหญ่จะอยู่ที่ 29,995 บาทนะครับ ก็จะได้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน 1 เครื่อง พร้อมกับซิมอินเทอร์เน็ต และโทรไม่จำกัด 1 เดือนนะครับ แพ็กเกจเล็กจะอยู่ที่ราคา 2,995 บาทนะครับ ก็จะได้ซิมอินเทอร์เน็ต พร้อมโทรไม่จำกัด 1 เดือนนะครับ รายเดือนก็จะอยู่ที่ 1,399 บาทนะครับ ถ้าคุณกำลังคิดว่าโปรราคาเท่านี้อาจจะไม่จำเป็นนะครับ คุณลองนึกดูนะครับ ว่าคุณดูหนังหรือฟังเพลง 30 วิได้โหลดครั้งหนึ่ง คุณจะรำคาญไหมครับ เห็นไหมครับว่าคุณก็ยังต้องการมันนะครับ เพียงแค่ฐานรายได้ของคุณยังไม่มั่นคงพอนะครับ แต่ถ้าคุณเลือกเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับ เน็ตเดือนเท่านี้คุณสามารถจ่ายได้สบายครับ และคุณยังมีรายได้เข้าบัญชีเป็นหลักแสนหลักล้านต่อเดือน